สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS กลับมาพบกันอีกครั้งกับเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับท่านที่กำลังจะเกษียณอายุ ก็จะเข้าสู่ช่วงเวลานับถอยหลังของการทำงานในเดือนสุดท้ายกันแล้วนะครับ
สำนักแรงงานสัมพันธ์ของเราก็ขอแสดงความมุทิตาจิตกับทุกท่านที่จะเกษียณอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะ
ครับก่อนที่จะไปพักผ่อนกัน เรามารับชมข่าวสารที่น่าสนใจประจำสัปดาห์กันดีกว่าครับ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานยุทธศาสตร์แรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานพัฒนาและบริหารจัดการเว็บไซต์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานเป็นประธานการประชุม วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์แรงงานสัมพันธ์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายของผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน และในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานทะเบียนกลาง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษากฎหมายแรงงาน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายเดชาพฤกษ์พัฒนลักษณ์ รองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม ในวันที่ ห้า และ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายกลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ดำเนินการเสริมสร้างแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน เพื่อความสงบสุขในองค์กร รวมจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ บริษัท Absolute Assembly จำกัด บริษัทสยาม เอ็น เอส เค Steering System จำกัด และบริษัทโยชิโน่มุ่งพัฒนาประเทศไทยจำกัด
และมาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมพิธีมอบวุฒิบัตร และปิดการอบรมโครงการอบรมพนักงานตรวจความปลอดภัย ตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศ สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ครับ และช่วงนี้ฝนตกหนักเกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ฝากผู้ชมช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย